นี้เปิดเครื่องขึ้นมาแล้ววิธีเข้า home ก็คือไปที่รูปบ้านแล้วก็ all นะครับ อันนี้คือพร้อมใช้งานนะครับ ก็ รอเขาเข้า home เสร็จปั๊บนะครับ หน้าจอนี้ก็คือถอยกลับไปแล้วก็เตรียม preheat เครื่องนะครับ ก็คือถ้ากดหนึ่งครั้งตอนนี้เป็น อี หนึ่ง ก็คือหัวฉีดนะครับ แล้วก็ถ้ากด ตรงรูปหัวฉีดหนึ่งครั้งเนี่ยเป็น bed ก็คือตัว ฐานทำความร้อนนะครับ การกดบวกนะครับ ก็คือการปรับอุณหภูมิขึ้น ซึ่งโดยปกติเรา warm เครื่องก่อนใช้งานสัก สองร้อยนะครับ แล้วก็ที่ฐานเนี่ยนะครับ ก็ปรับไว้สัก แปดสิบ องศาก่อน หรือ เก้าสิบ หรือ หนึ่งร้อย ไว้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ เซตอุณหภูมิไว้นะครับ แค่นั้น เดี๋ยวรอเขาเข้า home ก่อน มันก็จะเริ่มเซตอุณหภูมิ พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ อุณหภูมิแบตอยู่ สี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ target อยู่ร้อยหนึ่งนะครับ ตัว heat bed เนี่ยก็จะทำงานขึ้นไปจนถึงร้อยหนึ่งแล้วก็เพื่อให้เราทำงานนะ แล้วก็ตอนนี้หัวอยู่ที่ สามสิบเก้า นะครับกำลังทำอุณหภูมิขึ้นไปแล้วที่ สองร้อย นะครับ โอเค นี่คือการเตรียมเครื่องพร้อมทำงานนะครับ โอเคครับ